สมมากนี่พี่ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากเมืองจีนครับขอพาไปร้านอาหารอร่อย
ที่ไหนเนาะ
พี่กินข้าวหรือยัง
<laughs> ยังครับ
เลี้ยงให้เลย
โอ้ย
แนะนำเมืองไทย
อ๋อนะครับ
โอเคไหม
พี่เขา <laughs> ให้พาเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเค
พี่เขาให้พาไปกินข้าว แนะนำอาหารไทยพี่เขาบอกว่าเนี่ยพี่เขา จะพาไปร้านไหนล่ะ
แถวไหนก็ได้
โอเคครับ ถ่ายยูทูบเบอร์หรือเปล่าครับ <laughs> อ๋อ
TikTok
TikTok โอเค
รอ
<laughs> อ๋อมาที่นี่เลยวิวสวย
ว้า <laughs> อาหารผ่านไหมที่นี่
ผ่านนะอร่อยมาก
ที่เอาอะไรสั่งเลย Today is free day <laughs>
<laughs>
他先点了两杯饮料啊。ตอนนี้เรารออาหารมันก็กินชาก่อน
ชิว
山上的小猫毛色特别好。อันนี้มีคนเลี้ยงใช่ไหม
ๆน่าจะมีครับ
เพราะว่ามันจะดูสะอาด摸它屁屁它都没事。喵。
光魔不为假把式，真 emo 啦！
这样子有好多动物啊，那个鸡羽毛非常漂亮。ตรงนี้ทำเมนูอะไรครับ
ตำปูม้าจ้ะ โอเค นี่น้ำตาลจ้ะน้ำตาลปี๊บ
อันนี้ทำหมดร้านเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กาแฟแล้วก็ปังปิ้งปังเย็นแล้วก็ส้มตำแล้วก็ข้าว มีน้ำปลาร้า ตามรีวิวมาในเพจใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตามมาจากในเพจที่เขารีวิวกัน
ใช่ใช่ใช่ อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> แล้วก็มีอีกสองอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
这是凉拌海鲜面。
โอ้มีกุ้งมีปลาหมึกมีลูกชิ้นมีไส้กรอกสดมากนี่
ใช่ครับสดๆทุกวันเลยจ้ะ ของเราจะใช้ของสดทุกวัน อีกอย่างหนึ่งเขาไปเสิร์ฟแล้วพี่ลืมบอก
อ๋อหมด ครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบเลยครับนั่งข้างในได้เลย
妹妹很漂亮哦，漂亮，รู้จักไหมขอบคุณครับนี่มีอาหารอะไรบ้าง
ทะเลทอดกระเทียมยำทะเลตำปูม้าไก่ทอด ร้านนี้อร่อยมาก กินกินกินเลย
กินเลย เรากินด้วยกันโอเควันนี้อันนี้ทำหมดนะ400ค่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุ้มมากเพราะว่ามันอยู่ที่ร้านนี้
ดูร้านบนเขา
ร้านบนเขามีวิวถ้าราคาแบบนี้มันก็คุ้มมาก这个是整个这个生的螃蟹啊，蟹。
ปกติใช้มือหรือใช้ช้อนส้อม
ใช้มือ
ใช้มือเลย สองชื่อ รู้สึกยังไงครับ
อืม
รู้สึก
ฟินอะ
อืม
ฟินอร่อยมากๆฟินฟินแปลว่า
ฟิงฟิงภาษาอะไรนะ ภาษาไทยไหม
ใช่
อันนี้ให้เท่าไหร่
10
10อ๋อ他最喜欢的10分，一定要点这个。这个是蒜蓉海鲜炒饭，这海滨城市的鱿鱼就是不一样，感觉特别好吃。嗯，来试试看。
来试试看。